โอเคครับ สวัสดีครับ นี่คือคลิปแรกในช่วงเดือนที่เราหายไปสองเดือนกว่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วนี่คือคลิปส่วนหนึ่งที่ต้องไปถ่ายให้อาจารย์ดูนะครับ เป็นวิธีการทำอาหารเนาะ ซึ่งโอเคครับ เราอยู่กับสมาชิกในทีม L แอล พี ที ไฟว์ นะครับ แต่ว่าตอนนี้
ไหวอะ
สมาชิกหนึ่งคนเขาหายไปนะครับ
ลองดิขนาดไบค์ยังไหวมึงแค่แปดสิบ
มึงแน่ใจนะอาจจะมากกว่านั้นนะ
แปดหรือเจ็ดนะ
อาจจะเก้านะ
ไม่ช่างไป
ไม่ใช่
ตอนนี้เรากำลังจะไปตามหาวัตถุดิบนั่นเองซึ่ง
ต้องใส่ต้องใส่แมสอะ
แป๊บนึงตอนนี้ครับเราต้องไปตามหาวัตถุดิบเพื่อทำอาหาร
มาลงแล้ว
อย่างผมก็ทำอาหารส่งครูจะเป็นไอเซตอาหารตะวันตกนั่นเอง ส่วนเพื่อนผมก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนาะ โอเคไปตามหาวัตถุดิบกันดีกว่าหมูกระเทียม
หมูกระเทียมครับหมูกระเทียม หมูทอดกระเทียมครับ
อาหารไทย
ให้กูขึ้นก่อน
โอเค time skip ไปตามหาวัตถุดิบ
ไอ้อ้วนมึงต้องปั่นเนี่ยเว้ยไอ้อ้วน เบื้องหลังการถ่ายการหาวัตถุดิบนะครับผม
มันมันมันเป็นมันไม่ได้เป็นเบื้องหลังอะเพิ่งถอยจากไอ้นี่มามาประมาณแค่หนึ่งนาทีแล้วก็มาเจอมันเนี่ย โอเค กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็คงต้องเซ็นเซอร์เยอะเลย
นี่นะครับความพยายามระหว่างคนผอมปั่นให้คนอ้วนนะครับ
โมเมนตัมมันไม่ได้บอกแล้ว ได้อยู่ โอ๊ย รู้เปล่าจักรยานมันมีระบบระเบิดตัวเองอยู่นะเว้ย
ยังไงอะ
ถ้าปั่นไปเรื่อยๆแล้วมันจะระเบิดตัวเอง
จริงเหรอ
จริงจริงจริงไม่ได้โกหกด้วย แต่ถ้าเก่งก็จะสู้มันตุ้ม เป็นระบบระเบิดตัวเองที่มันแบบ ถ้าขับไปเรื่อยๆมันจะระเบิด อ่ะหันมามองเราละ โอเค time skip
กำลังมอไซค์ขน
ปั่นใหม่ปั่นไหม
กูจะล้ม
ไม่เชื่อครับ โม้ไหนหลักฐาน
มึงรอดูนะขากูไม่ขากูไม่ถึงไม่ต้องเลยเห็นไหมไอ้เหี้ยกูทรงตัวไม่ได้แล้วเนี่ย
ไปถือหลังดิ อ๋อโอเค
ไม่ไหวกูทรงตัวไม่ได้แล้วซ้ำเลยตอนเนี้ย
มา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 ได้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 เชื่อกูเดี๋ยวมึงก็ได้ของมึงเอง เพื่อนปั่นจักรยาน
ถ้ามึงลงข้างทางตอนนี้นะ
เออเออเออปั่นเลย ว่านปั่นว่าน
เฮ้ยอ้วนคิดสภาพตอนเมียมึงอยู่ด้านหลังเว้ยอ้วนใจฮึดถ้าขาไม่ได้ต้องใช้ใจเว้ย
ขาไม่ไปไอ้เหี้ย
ถ้าคิดว่าร่างกายไม่ได้ก็ต้องใช้ใจเว้ยอ้วน
ไม่ไหวไม่ไหว
กางเกงมึงยกไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้น
มันได้แค่นี้นี่
เศร้าอ่ะ
เดี๋ยวมึงเราไปฝั่ง
ป่ะตามสคริปต์ต่อ
หนึ่ง
น้ำกระเทียมจะสำเร็จรูป
บ้านบ้านในมิน
ภาพภาพ
คานอไหม
ภาพอะไรไม่ใช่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 
บ้านในมีคานอไหม
ขนมมีอยู่แหละ
ยืมหน่อย
มั้ง
ซอสปรุงรสน้ำมันหอยพริกไทย
มีที่บ้านมีเพราะนั้นมี ว่าแต่กระเทียมเจียวอยู่ไหนวะ
ตกไม่ตก
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงใช่ปะ
ไม่ใช่
ทำสคริปต์
ไม่ใช่หมูหรอก
เก้าเก้ากิโล
นี่มึงหนึ่งโลนี่คือซื้อไม่พร้อมแบบกินทำเสร็จปุ๊บกินเลยใช่ไหม น้ำตาลด้วยเหรอ
มีอะไรบอกเว้ยตอนนี้จักรยานระเบิดตัวเองมาแล้ว
จักรยานใคร
จักรยาน
ทำไมวะส่วนไหนก็ได้หมุนส่วนไหนก็ได้
เก่งโซ่หลุด
โซ่หลุดแล้วเหรอไอ้เหี้ยโซ่หลุดแล้วเหรอ
เอ้า
มีวิธีซ่อมอยู่ถือ จากประสบการณ์เด็กโข่งทั้งหมดที่มี
ถ่ายครับถ่ายถ่ายตอนซ่อมเลย
อย่างแรกนะครับก็คือ ไอโซ่เนี่ย ปล่อยไว้ด้านหลังแล้วปือมือมือมือกูก็จะเปื้อน เอาด้านหน้าอย่างนี้
แล้วก็ปัด
รอดละ โอเครอดละ นะครับประสบการณ์เด็กโข่งนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันโอเคเปลี่ยนตากล้อง เราก็สามารถฟื้นคืนชีพมันมาได้แล้วไปไปกันต่อเดี๋ยวเราต้องไป ซี พี ซึ่งเอาเฮียแม่งทิ้งพวกเราไปละ
จะไปตรงนี้หรือเอาไปตรงนี้เร็วกว่า
<laughs> ไปนรกเร็วกว่า อินเตอร์เทนจัม อะไรวะไอ้สัส ปุ๊กมือถือตกลงไปในท่อ
ไม่มึงลงอย่างนั้นอ่ะ
แทงตูด
โอ้เจ็บขา
แทงตูด
ให้ลง
แทงตูด
ทางนี้ไม่เบี้ยเก่งทางพิบาก
อะไร
มันไม่มีทางไปต่อมันทางตัน
เออทางไหนต่อ
เปิดเลย
ไปทางโรงเรียนเหรอ
ใช่ต้องเข้าซอยนี้ไป
แล้วมึงจะเดินไปเหรอ
เอออ้าวเออว่ะใช่ต้องเดินไป
แย่ละซ้อนซ้อนไปซ้อนไป
สอนไม่ทันแล้วไปโดนไปโดนแล้ว
ด้วน มีสองขาทำไมวะ
ไม่ไม่ก็ไปปิ้นงานก็ได้
ร้านอยู่ไหนอะ
เนี่ยร้านบีไทยเอกสารอ่ะ
เออร้านบีอยู่ไหนอะ
เนี่ยถ่ายเอกสารนู่นอ่ะ
ส่วน
ถ้าเกิดไม่กล้าก็ ก็ไปรอที่บ้าน
เอาหนึ่งนะกูคือกูต้องขี่อ่ะ
โอเค
เอ่อ คือสรุปคือกูกูคือกูต้องซ้อนได้ไหมโอเคงั้นทำงั้นทำ skip อ่ะอ่ะอ่ะละอ่ะละอ่ะมุมก็จะเป็นประมาณนี้ เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
ลองโดดข้ามรั้วมันต่อยมึงนะ
<laughs> เดี๋ยวครับ
เป็นวันที่สงบสุขจริงๆเลยครับผม
เออไม่เดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องไป present งานแล้ว
พี่พูดดิ
<laughs> สอบสอบสอบ
คือเรือได้แค่นี้แหละ
<laughs> น้ำหนักรวมกันได้ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลอะตอนนี้
ชนชนชน
ชนตอนนี้ค่าประกันสังคมที่กูทำมาหายหมดเลยนะเว้ยนั่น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 
ไม่เป็นไรคือกูมาเหรอ
รถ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 พี่รถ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 
กูผ่อนอยู่
โอ้เมื่อกี้ที่ถ้าไปเฉียดใส่รถเขาเนี่ยเราจบเลยนะ
กูผ่อนแล้วไม่เป็นไรหรอก
รถเขา โอเค ตัดช่วง เย้โดนทิ้งไอ้สัตว์ไม่เชิงทิ้งอ่ะกูว่าทิ้งพวกมัน เดี๋ยวข้ามสะพานลอยแล้วเดี๋ยวไปมุมนู่นก่อนลืมไปเลย โอเค ไปไปไปรีบเดินรีบไป โอ้ย เรามีคลิปถ่ายในโรงเรียนนะซึ่ง จริงๆคือขี้เกียจแหละเลยไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวได้ถ่ายเองแหละไม่ต้องหมดหรอกโอเคไปตัดช่วงจนไปถึงตอนล่างครับปิ้ว ถึงแล้ว ซึ่งใส่หน้ากากแป๊บ เชฟวันนี้อยากจะเอาอะไรไปทำอะไรดีครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
ถูกด้วยนะ กูไหนวะไหน
นู่นนู่นข้างๆ
นี่ไง
ไม่มีหมูสันนอกนี่หว่า หมูสันนอกเลยเขาบอกเอาส่วนไหนก็ได้ ไม่ได้ ใหญ่
กิน
ใหญ่ไปอ่ะ
เลี้ยงวัว
เองทำอะไรนะอันนี้แหละ มันใหญ่ไปอ่ะอันนู้นอ่ะ
ใครเนาะ เอาจริงเมื่อกี้ไม่ทันได้ถ่ายนะครับในนั้นแม่งมีแต่เพลงแล้วแม่งติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยติดลิขสิทธิ์ไอ้สัตว์ตัดช่วง ฮะ อ่ะตอนนี้ครับเราเข้าสู่ช่วงเวลาเดินกลับไปอยู่ในครัวนะครับ ตอนนี้ ซึ่งร้อน ตก เมืองไทยมันไม่ร้อนอย่างนี้วะ เศร้าอ่ะโดนทิ้งแล้ว เอ้ยมารอเรา รีบอยู่ เฮ้ย ไปทำสคริปต์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรถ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 มา ทุกครั้งที่กูซ้อนหลังเพื่อน
ถึงแล้วเก่งจะถึงแล้ว
มันมัก เดินหน้าไปสิ
ศาลา
โอ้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 เหี้ยรองเท้าหลุดอีกแล้ว
เท้ากู เอารองเท้าไปดิ ไปรองเท้าไปดิ
เบรกเบรกเออ
เบรกเมื่อกี้เบรกแล้วรองเท้ามันหลุดเลย
เก่งหันซ้าย นั่นแหละ
กี่โมงหรอ
สี่โมงแล้วเนี่ย
ไวยัง
ไปเข้าช่วงทำอาหารกันเลยดีกว่า
Stop ก่อนไหม
It's the time it is the script. Skip time it to uh, finish the French fry. Okay, skip.
พาตักเสร็จเลย
It's now it's the finish the French fry and the next step I will uh, sausage fry. To break our French fry that is to next step.
มาหน่อยเดี๋ยว
มามัน
Stop เลย
ใจเย็นทอดไส้กรอกก่อน
ไส้กรอกอยู่ไหนวะ โอเค เยี่ยม สองอันนะ
หนึ่งสองอันก็ไม่เป็นไรหรอก
อันเดียวหรือสองอัน
เดี๋ยวแต่ อันเดียวสองอันพอเนี่ย True. The sausage to the fry oil. ตอนเนี้ยมันจะหามากถ้าเรากระเด็นน้ำใส่เลยกลายเป็นคุณใส่ทันที อย่าหาทำ
ไป
หยุด โอ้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  shit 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 shit. Two is the one and two minutes and a two finish.
เร็วไงวะอยู่ข้างในนะ
อีกนิดหนึ่งนี่ไหม้แล้วนะเนี่ย
เกือบไม่ทันละอะไรต่อดี
โอเค it's next two fry egg and a fry bread. เออ stop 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 it's ยกกระทะไปที่อื่น แต่รอแป๊บนึงมันร้อนอยู่รอแป๊บนึง It's a task keep. Okay, and now is the next step to uh, make a fry egg and fry bread. It's two this one is two the fusions.
ใส่ใส่กระเทียมเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่พริกป่น
On
ตอนท้ายว่าเสร็จเลย
this now is uh รอเวลาภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรวะ
แล้ว Wait up time
เอออันนั้นแหละ เดี๋ยวค่อยๆ skip
ใส่พริกไทยเฉยๆอะไร
Housekeep
หมุน
is now
ใส่เลยครับ
ใส่ไปอย่ากลัวน้ำมัน เป็นเชฟอย่ากลัวน้ำมัน Two egg is art over.
แตกเรียบร้อยได้แล้วไข่ไม่ยอมออกเศร้า
So sad. To make a break and bread to fry open.
เยี่ยม
อมน้ำมันแน่ๆ
รู้ดีนี่หว่านี่ไงอร่อยแน่ๆมึง
ไข่แดง
แล้วกูจะคว่ำยังไงเนี่ย
โอ้ไอคนที่ใช้ต่อมึงร้องไห้แน่
ใครล้างเหรอ
ไข่มันไม่จำเป็นต้องพลิกนะลูก
ไม่เป็นไรครับสูตรผมครับมันกลายเป็นสูตรผมไปแล้ว
โอเคแค่นี้แค่นี้เลย It's down to the finish to our egg egg fusion bread
เฮ้ย
to finish.
นี่ไงตักใส่หมดละ
Okay, it's keep on to the finish. It's now
อ่ะ
to
ทำไมสวยงามขนาดนั้น มิกฝีมือเธอ
ใช่แล้วสวยงามมากครับได้อยู่แล้ว
to the finish two sausage and French fries. It's finished. Oh no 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 no.
ไม่ทำอะไรแล้วใช่ไหม แม่จะทำแล้วนะ แม่จะผัดไส้ปอเปี๊ยะแล้วนะ
ใจเย็นอะไรคู่นะ
ไฟไม่ใช้เตาแล้วใช่ไหม
Chilies, tomato, two.
One spoon.
Mm, yes, all friends is student enjoy this dinner. Uh, no, this is this the best one. Thank you, teacher. Bye bye.
แม่ยังบอกว่าสุดยอดและ work มากเลย
เอ๊ะใกล้จะเสร็จ Wait a second we almost finish ใช่ไหมถ้าใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
บอก
เขียนดิ เขียนดิ เขียนแบบรอสักครู่ เราใกล้พวกเราใกล้ทำเสร็จแล้ว
เอ่อ wait.
A minute นั่นแหละ ไม่ได้กดอันนี้อ่ะ space bar
Bruh. ไฮฟูครับ
มาทำไมเนี่ย
ก็ถ่ายคลิปลงช่องไง
เอาไปส่งกลับบ้านเหรอ
เออเปล่าเวลาพี่บอลมา ไม่ก็อันนี้ไง ไปถ่ายคลิปลงช่องเราไง น้องมารับน้ำหนักไม่ได้นะ
ของกูของกูเทป
เออ ไม่เถียง ตึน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 
เอานะ เปิดไฟเลยก็ได้ พี่ไปไป เหมือนกูเป็นพิธีกรเลยตอนนั้น
กำลังรู้เหรอ โอเค ไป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 
ใส่น้ำมันก่อนนะ
ไปถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวถ่ายลงช่องเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ไปตัดต่ออยู่ เฮ้ยจะถ่าย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อู้เศร้าเศร้าเศร้า
อ่าสาม
นี่เปิด ไฟดับแล้ว
เปิดแก๊สยังอ่ะ
เปิดแล้วเมื่อกี้ไฟ ปรับเป็นไฟอ่อนปุ๊บไฟดับเลย
อ๋อหมูกระหมูกระเทียมไม่จำเป็นต้องไฟอ่อนหรอกลูก
ไฟแรงก็ได้
ไม่งั้นมันไม่สุกปรับ ไฟแรงได้เลยครับไฟปกติได้เลย
มานะหนึ่งสองสาม Hello teacher. Today we going to make garlic pork. Raw the material are garlic, pepper, black soy sauce, soy sauce and sugar. First add the oil to the pan. Then wait for the oil to boil and add the prepared pork to the pan after frying
ไปเหรอ
well.
ไม่ได้ไปเหรอ
หมูไหม้แน่ๆ
Soy sauce into the pan. And sugar into the pan too.
โอ้ก็ได้กินวันนี้ก็ได้กินข้าวฟรีแล้ว
And we mix. อุ๊ยอุณหภูมิสูงเกินไป
พอแล้วมั้งซอสมันจะไหม้แล้วนะ ซอสมันจะไหม้แล้ว
แป๊บนึง
รอไฟก่อนนะ
เอาพักก่อนไหม พักก่อนครับตอนนี้
อุณหภูมิสูงเกินว่านใส่ใส่นี่เลยก็ได้
เหลือ
ไม่ไม่ไม่กวาดต่อหลังจากที่มึงบอกอันนี้ให้นั่นเนี่ย พอดีอ่ะ เบาก่อนเบาก่อนเดี๋ยวมันไหม้เบาก่อน
คนก่อนคนก่อน น้ำตาลมันจะไหม้ว่ะ
หอมมันไม่หอมแบบ <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว
อุณหภูมิสูงเกินอ่ะ
อัดได้ไหมเนี่ย
อ่ะกูอ่านไม่ได้ละ
ไม่ไม่เครื่องเครื่องนี้ยังพอต่อให้ได้นะ
And now we add the pepper pepper garlic and pepper for our wine.
ได้กินข้าวฟรีแล้ววันนี้
Wow.
กิน
I want to taste it.
กินไม่ได้ที่ไหน
เนี่ยพี่ก่อน
We mix.
กูอยากเล่นบุ๊กมาสเตอร์เชฟมากเลยตอนนี้
Wait a minute, we almost finished.
กูอยากเล่นมุกกอร์ดอนแรมซี่มากเลยตอนนี้ แต่ตัดช่วงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวจะไปเสร็จที่ช่วงจัดจานแล้วเดี๋ยวให้เองพูด
พอละ
เดี๋ยวระหว่างนี้จะพูดในในคลิปช่องนี้เนี่ย นะครับคุณเชฟกอร์ดอนแรมซี่ครับคุณเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีในการจัดจานแล้วนะคะเอ้ยนะครับเออ
เดี๋ยวไปพากทีหลังก็ได้เพื่อนอุณหภูมิมันสูงเกิน
เออ
เดี๋ยวไปพากทีหลังอ่ะ
อาจารย์เลยไหม
คุณเชฟครับคุณถ้าไม่พักน้ำมันแล้วก็ไก่คุณ
ใส่เลยก็ได้
เอาน้ำมันเออเอาจาน
เอ้ยหมูคุณไม่นะครับ ฮะ
จาน
จานด้านหลังคุณอ่ะ
อุณหภูมิสูงเกินอ่ะใช้ไม่ได้เลยตอนเนี้ย
อ่าเชฟจัดจานแล้วครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบนาทีแล้ว
เอ๊ะ
เสียง <laughs> เห็นไหมได้คลิปตอนต้นคลิปอยู่หรอวะ
โอ้เศร้าไม่ต้องพักน้ำมันมาแล้ว
ผมตอนนี้ไม่เห็นอะไรบนกระทะเลย ผมเห็นแต่ก้อนดำๆที่อยู่บนกระทะ ผมเห็นแต่ก้อนดำๆที่อยู่บนกระทะคุณเชฟครับช่วยบอกชื่ออาหารจานนี้ที
หมูทอดกระเทียมดำครับ
กระเทียมดำหมายถึงชื่อ
กระเทียมมันเหม็นแล้วนะตอนรู้สึกว่ามันเหม็นๆด้วยมัน
เหม็นกระทะไหมหรือเปล่า
มึงใส่น้ำตาลเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ช้อนเดียวช้อนเดียวเลย
ช้อนเดียวช้อนใหญ่หรือเปล่าช้อนโต
หมู หมูเราหมูเรามีนิดเดียวแล้วอ่ะ
คุณเชฟครับช่วยบอกจุดประสงค์ในการทำอาหารชิ้นนี้หน่อยครับ
หมู หมู มันไหม้แล้วอ่ะหมู
เออเราทำเพื่อส่งครูครับ
กินไหม
กิน
หมูกระหมูกระเทียมไหม้ครับผม
<laughs> อาหารชนิดนี้เป็นแบบคนติดดิน เพราะตอนนี้เหมือนจะคุกขี้ดินมา <laughs> ดำวิดหมดเลย ตอนนี้มีแต่คนทักข้อความผมมาครับตอนนี้เสร็จแล้วครับตอนนี้ตึนตึนสีมันนะครับเหมือนหมูดำคุราบุตะแต่ว่า
กระเทียมไหม้
ตกตกแต่เสียงอุ้ยอือหือแต่จริงๆของมันคือ โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนผมไปพากในส่งครูอยู่แต่ไม่เป็นไรอันนี้เรามาเล่นมุกกันได้ โอเคครับเชฟเป็นไงบ้างครับ เชฟเก่งผู้ ผู้คิดค้นอาหารชิ้นนี้คิดยังไงกับจานนี้ครับ
มันไหม้
<laughs> มันโด
กิน กินแล้วเหมือนจะเป็นมะเร็ง
<laughs> โอเคมือผมจะสั่นๆนะครับตอนนี้ผู้ช่วยเชฟไปเอาส้อมมาแล้วครับ คิดเห็นยังไงกับจานนี้ครับ
กินหมดนี่น่าจะเข้าโรงพยาบาลครับผม
ไม่ทำ
เพราะมันไหม้เกิน
ทำประกัน ทำประกันไหมยังดีกว่า ตอนนี้ครับเราเรื่องเหลือการแปะงานของวิชา ไอ เอส นะครับแต่เราต้องชิมเพื่อเป็นการส่งโค้ดครับโอเค
เทียมอะ กระเทียมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
โอเค พูดกล่าวปิดของคลิปของตัวเองเลยของส่งครู
And now we have garlic pork. อ่ามีแต่สุกเกินไปอ่ะ
ยังไงดีวะ
I don't know what to say.
This let's do this and enjoy this video. Okay, thank you. โอเคครับ มาอยู่ในช่วงของ LPT five ต่อนะครับเมื่อกี้
ปิดปิดปิด
เฮ้ยใจเย็นดิ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
โอเคครับ ช่วงสำหรับวันนี้ครับความกาวของทุกคนนะครับ
อายไว้เฮีย
ก็จบเพียงเพียงเท่านี้นะครับ
เอา garlic อะ garlic
กะลิกกะลิโอเค
ก็ขออย่าลืมอย่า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 ลืมกดไลค์ subscribe อยากทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเจอก้อนมะเร็งด้วยล่ะ
อย่าไปกินมันเลยครับไม่เอา <laughs> อย่าไปกินมันจะ ถ้าเห็นอันนี้ก็
<laughs>
ทำทหารไปคนหนึ่งก็เป็นมะเร็งไปแล้ว
ไม่ได้หายไปคนหนึ่งจะหายไปสองคนนั่นแหละโอเคครับสำหรับช่วงการทำอาหารกับงานส่งครูก็จบเพียงลงเพียงเท่านี้ครับ ชิ้นแรกครับ
ไม่อยากกินเลย
กูกินเองก็ได้วะเฮ้ยมันอร่อยวะ
เป็นไงครับ
โอ้เจ็บมาก
ร้อนใช่ไหมครับ
มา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 หมูปีเลย
เขียวใช่ไหม
เค็มเหรอ
ขมใช่ไหมครับ
นึกสภาพแบบเฮ้ย
ขมใช่ไหมครับ
เออขม
<laughs> มันมันไหม้ครับ
ขมปี ขมปีเลยเอ้ยมันไม่สุกเลยมั้งน่ะเออสุกดูอร่อยเราเราว่าอร่อยแต่ว่ามันดูนี่ก้อนเฮียนี่ใครจะแดกวะ
ไม่กินครับ
โอเคปิดคลิปครับ ปิดคลิป